สวัสดีครับผมช่างนิกนะครับวันนี้ผมเห็นพี่คนหนึ่งนะครับเดินแบบเหมือนจะปวดขากระเพกกระเพกผ่านหน้าร้านไปนะครับแล้วดูเหมือนแบบคนอ่อนล้าเพลียแรงมากผมว่าผมจะลองไปถามแกดูนะครับว่าแกมาจากไหนนะครับ
พอดีเห็นพี่เขาเดินแบบว่าเดินเขย่งเขย่งขาแล้วก็แบบ เหมือนเป็นคนจรหรือว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวผมไปดูก่อน
เออไปดิไปดิ
เผื่อมีอะไรได้ช่วยเหลือเขา
เออ ไหน
พี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่ไปไหนเนี่ย
ผมว่าจะ เดินออกจากบ้านมาครอบครัวผมทะเลาะกับครอบครัว
พี่กินข้าวหรือยังเนี่ย
ผมยังไม่ได้กินนะ
ยังไม่ได้กินข้าวเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเข้าร่มก่อนพี่มาเดี๋ยวผมช่วย พอดีผมเห็นพี่เดิน พี่มาจากไหนนะ
มาจากกันทรวิชัยครับ
กันทรวิชัย เดินมาเหรอหรือว่าอะไรพี่
เดินมาครับ
เดินมายังไม่ได้กินข้าวเนาะ
ยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ
อ๋อ
ขอใครก็ไม่มีใครให้พี่มีแต่คนเขายังไงล่ะแต่คนดีมีน้อยพี่
เฮ้ย หมายถึงว่าพี่เดินมาเรื่อยๆอะไรอย่างนี้เหรอ
ครับนี้ครับ
แล้วจุดมุ่งหมายจะไปไหนนี่พี่
จะมุ่งหมายผมว่าจะหาที่พักและหางานทำ
แต่ยังไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหน
ครับหาก็ไม่ได้บางทีก็อดบ้างพี่ไม่ได้กินอะไร
กี่วันแล้วเนี่ยที่พี่ออกมา
2 วันกับอีก1 คืนนะครับ
แล้วพี่จะกลับบ้านไหม จะกลับไหม
น่าจะกลับไปตั้งหลักก่อนนะครับ
จะกลับ อ๋อแล้วมีตังค์ติดตัวบ้างไหมเนี่ยพี่
ไม่มีครับ
โอ้เบื้องต้นก็คือเดี๋ยวผมซื้อข้าวมาให้แล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำมาให้
ครับ
เนาะแล้วก็ พี่จะไปหาสมัครงานด้วยใช่ไหมล่ะ
ครับ
ผมเผ้าพี่มันยาวด้วยเดี๋ยวผมเป็นช่างตัดผมนะ
ครับ
ครับผมเป็นช่างเดี๋ยวผมจะมาตัดผมให้พี่ นะ โอเคไหม
โอเคครับพี่
ตัดผมให้พี่ด้วยแล้วก็เดี๋ยวส่งค่ารถกลับด้วยโอเคไหม
โอเคครับ
โอเคเดี๋ยวพี่รอครับครับผมเดี๋ยวพี่รอผมตรงนี้แป๊บนึง
ขอบคุณมากครับพี่ ครับ
เนาะ
เขาบอกว่า ที่เขาบอกว่าเขายังไม่ได้กินข้าวเลย
เดี๋ยวเราไปสั่งข้าวให้แก
ไป สั่งข้าวให้แกก่อน
สวัสดีครับ สั่งข้าวหน่อยครับ เอาเป็นข้าวผัดดีกว่าเนาะ
อืม
น่าจะกินง่ายเอาเป็นข้าวผัดครับผม โอเค ชุบ นะครับ
โอ้ขอบคุณครับพี่
ครับผมนั่งเลยครับ
ครับ
ข้าวครับนะข้าว
ขอบคุณครับ
ครับผมอันนี้เป็น ขนมแล้วก็น้ำ
ครับ
ครับเดี๋ยวระหว่างทาง
อ๋อผมดีใจมากเลยพี่ยังมีคนดีช่วยเหลือผมอยู่
ครับ เนาะแล้วก็อันนี้ เป็นค่ารถกลับบ้าน
ครับ
นะพี่นะ
ครับ
อ่ะผมช่วยแค่นี้
โอ้ขอบคุณครับ
ครับ ก็เดี๋ยวเอาของมาตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวผมจะตัดผมให้น้าด้วย
ครับ
เผื่อน้ากลับบ้านไปแล้วก็ไปหาสมัครงานนะ โอเคไหม
โอเคครับ
โอเค อู้ ปึ๊บ
โอ้ขออนุญาตนะครับพี่
เอานี้ ผมขอให้พี่โชคดีนะ
ครับ
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะพี่นะ ครับก็ เนี่ยผมส่งมอบโอกาสให้พี่นะต่อไปในอนาคตพี่มีโอกาสพี่ก็ช่วยเหลือคนเนาะ ต่อยอดทำบุญกันต่อไปนะพี่เนาะ
ครับ
อันนี้ก็เดี๋ยว จะได้ไปส่งเนาะไปส่งที่ป้ายรถเมล์ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เนาะ แล้วก็กลับกันทละเนาะไปตั้งหลักก่อน
ครับ ครับ
ไปอาบน้ำไปพักผ่อน ก็ดูเหมือนจะน้อยใจคนที่บ้านอะไรเงี้ยเนาะ
ครับ
ครับแต่เรามีโอกาสพี่เรายังมีโอกาสเรายังมีแรงอยู่เนาะให้สู้ต่อไปนะครับ
ครับ
โอเควันนี้ผมก็ดีใจที่ ได้เอาข้าวเอาน้ำเอาอะไรมาช่วยพี่เนาะ
ครับ
ครับไว้โอกาสหน้าเราเจอกันใหม่
ครับ
นะพี่เนาะ
ครับ
ไป
เอาผมขอบคุณมากๆนะพี่นะ
ครับผมครับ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 โชคดีครับพี่
ครับ ผมก็หาที่ไหนไม่มีใครพึ่งได้แล้วเห็นพี่นี่แหละ ก็
จริงไหมเนี่ย
ครับ ก็โอเคผมก็ดีใจไม่รู้ว่าผมจะพูดอะไรก็
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรก็คืออย่างที่ผมบอกอ่ะ
ครับอึดอัดเหมือนกัน ครับ
ให้พี่กลับบ้านไปก่อนไปตั้งหลักก่อน แล้วก็ค่อยหาสมัครงานเนาะ
ครับ
ไปพักผ่อนก่อน ถ้าพี่ออกมาอย่างเงี้ยมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยพี่
ครับ
ใช่คนอื่นเขาไม่รู้จักเราเขาก็จะมองว่าโอ้ยบางคนเขาก็ให้โอกาสแต่บางคนไม่ให้โอกาส เขาก็จะมองเราเป็นอย่างอื่นไปอ่ะ เนาะพี่เนาะ กลับบ้านไปอาบน้ำแต่งตัวดีๆนั่งรถโดยสารถ้าจะมาสมัครงานก็รักษาขาตัวเองให้ดี ด้วยเนาะ
ครับ
โอเคครับ เนาะ
โอเคครับพี่ครับ
ครับผมครับโอเค
โอ้ผมรู้สึกว่าดีขึ้นกว่าเดิมพี่
พี่ครับขึ้นรถเลยเดี๋ยวให้น้องเขาไปส่งครับ ขึ้นรถเลย ช่างเฟรมไปส่งที่ป้ายรถเมล์เลยนะครับผม
พี่ครับขอบคุณอีกครั้งครับ
โชคดีพี่ ครับผมโชคดีครับพี่โชคดีครับ
ขอบคุณครับ โชคดีครับ โอเคนะครับพี่เดี๋ยวเราจะเอาของด้วย
โอ้ขอบใจมากๆครับ
ครับผมเดี๋ยวพี่นั่งรอรถอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวกลับเดี๋ยวรถจะมาส่งแล้วก็วิ่งไปนู้น
ครับ
อ๋อโอเคเจอกันนะพี่
ครับครับเดี๋ยวผมเจอกันครับอ้าวสวัสดีอีกรอบครับ
ขอบคุณนะครับ ทรงผมหล่อเลยนะ
ครับผม
ครับผม
ท้ายคลิปนี้ผมก็อยากให้ทุกคนนะครับผมมีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ก็คือช่วยเหลือแบ่งปันกันนะครับผมพอเรามีนะครับเราก็สามารถที่จะช่วยเหลือคนที่เขาด้อยกว่าเราได้นะครับก็ตามกำลังเรานะครับผมก็ทำตามกำลังของผมเหมือนกันนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ